ไก่เตอน้ำครับพี่น้อง
กับแกล้มแบบขี้เมาขี้เมาจักหน่อย ใส่น้ำประมาณนี้แล้วก็รอจนกว่ามันเป็นเม็ดเม็ดน้ำคือจั่งมันจะเดือด
อู้หอมเลยครับอ้าย ว้าว ป๊าดหอมครับ
อยากจะบอก โทษทีพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บบ่เปื่อยแน่นอนเบิ่งความหลุดหล่อน
ไก่ตะโกคือตีนไรวะ
พี่น้องเคยเห็นไหมคะ ไก่หนึ่งตัวมี10ตีน
ลืมแน่เลยเด้ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
ลืมไว้ว่า
เอาเรื่องกันโทรศัพท์อยู่บางหัน มื้อนี้เวลาเอ็ดไก่เตอน้ำครับพี่น้อง ไก่ไตน้ำครับ ผู้ไทยเพิ่นว่าเตอน้ำ
กันไก่
แบบกันมันบ่รู้มีมันไก่เตอน้ำบ่
ไก่แต่มันมีหลายชื่อพอ
โอ้แค่อันเดียวแล้วนะหลายสายาเนาะ
เริ่มต้นอยู่บ้านจอมทองอำเภอเอิ้น
เดี๋ยวเราไปอัน
กันไก่
ซับก่อนเด้อบาดนี้
ไก่หิมะ โอ้สอันโอ้นะ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ใน ซูมหอยซูมหอย
กำลังเตรียมอุปกรณ์ค่ะ นี่เอิ้นอ้ายเส้นบ่นี่ เอาถ้าต่ำมันก็จังซี่ละต่ำบ่ซั่นมันออกแห้งบ่ได้ มาค่ะมาตำพี่น้องเอ้ย เครื่องค่ะตะไคร้ข่าน้อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ ตำมาอีกก่อน แดงๆมันต้องใส่ใบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะเลียโพดเราต้องแบบว่าเป็นรสชาติแบบ ดุดันนะเฮ็ดไก่ใต้น้ำต้องแบบ รสชาติแบบกับแกล้มจักหน่อย ลืมค่ะลืม ตอนขณะที่เราตำเราก็เอาใบกะเพรากับใบมะกรูดลงไปตำนำจักหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วมันสิหอมยิ่งขึ้นบักคัก
พอดีมันเริ่มติดนิดหน่อย
เรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่าพี่น้องไก่ตัวเดียวมันมีหลายตีนนะจ้ะ เพราะว่าใส่ซื้อมาใส่ อยากกินแบบตีนใต้น้ำด้วยแต่ว่าไก่ตัวนี้มันมีแค่สองเราสิบ่อิ่มเราก็เลยซื้อมาเติมจ้ะ
คนหยังมากินตีนเนาะ
แม่นค่ะ ยอมรับเลย ตีนไก่เด้อ ตีน
เบิ่ง
มาจ้ะพี่น้อง มาทำการปรุงไก่ค่ะ โพะลงไป ไก่ใต้น้ำนี่คือ พี่น้องต้องเฮ็ดให้มันจัดจ้านเด้อจ้ะลักษณะคล้ายๆแบบ กับแกล้มแบบขี้เมาขี้เมาจักหน่อย แบบคนนี่ขี้เมา <laughs> ก็ปรุงไปเลยจ้ะบ่ต้องย้านเค็ม เดี๋ยวรสดีถืกฝน จักหน่อยจ้ะ
ไฟแห้งดิเนาะ
ไฟแห้งเด้อพอ เดี๋ยวมาไฟอ่อนได้บ่ได้กินง่ายเด้อ อันนี้หัวอาหาร
ฮะ
<laughs> ผงชูรส
บางเที่ยต้องไปคิดน้ำมูกไส้บ่ทันเด้ครับ
จะสร้างต่ำ เกลือจ้ะ อย่าไปคิดอหย่างไร น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่อย่างละเล็กละน้อยพี่น้องบ่ต้องย้านเค็มเด้อ ก็สิเค็มแหน่อยู่นั่นล่ะ ซอสหอย คันบ่ใส่นี่พ่อปู่บ่แล้วเด้อ
คันพ่อรุ่นเนี่ย
ก็หาเรา
ต้องมีเส้นครับไส้
เบิ่งแหน่น้องมะลิเกิดออกมาหน้าคือปู่คัก บาดนี้ตอนเพิ่นซ้ายท้องเพิ่นละไปหาเว้าตัวหมู่ว่า ลูกไผซังเพิ่นหลานเลยหน้าคือเพิ่นพะนะ คลุกเคล้าเด้อจ้าอันนี้เครื่องปรุงเราก็กะๆเอาแล้วจ้าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชิมบ่ได้ ใส่ไปก่อนแต่ว่าพี่น้องสิเฮ็ดจางไว้จักหน่อยก็ได้เพราะว่ามันสิมีน้ำสุดท้ายนะคะที่แบบว่าเราเปิดอันนี้ออกแล้วมันสิสามารถชิมได้อยู่แล้วเราก็ปรุงเพิ่มก็ได้
มันของอีหยังนี่ครับไส้
ซื้อข้าวให้ต่ำกิน
ข้าวเผลอครับ
ข้าวกล้องจ้ะ
เอาคือหลายอยู่ครับไส้หมดแล้วบ่ครับ
หมดแล้วเด้อจ้ะ
ป๊าดโถ เอาข้าวอ๋อ
เป็นหยังคะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เองเด้ครับ
ก็ไรเบอร์รี่มันไรเบอร์รี่ซื่อๆแต่อันนี้มันเป็นข้าวกล้อง7สายพันธุ์จังซี้แหม
อืม
กินไป
ครับผมขอบคุณครับ
อุปกรณ์ในการเฮ็ดของเราเด้อจ้าพี่น้องหม้อนึ่งข้าวคันผู้ใดจำเป็นต้องใช้หม้อนึ่งที่เรานึ่งข้าวอยู่ซุมื้อเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วพี่น้องก็ขัดล้างให้มันดีๆเด้อจ้าเพราะว่าคันเราล้างบ่ดียามเราไปนึ่งข้าวข้าวมันสิเหี่อย รู้จักไหมเหี่อย
รู้จักอยู่แต่ว่ามันเกี่ยว กันอยู่บ่ครับ
เกี่ยวอยู่เด้อค่ะเวลาเราแบบว่ามันเหี่อยมันเราเอาข้าวใส่ติ๊บมันก็จะบูดเร็วจั่งซี้นะ
อ๋อ
เราเจออยู่อะ ใส่ฟังอะวิทยุนั่นน่ะใส่อยากหัวล่ะ เขาเว้าเรื่องภาษาผู้ไทย เราก็หยิกลงไปจ้ะ ตอนนี้บ่ต้องใส่น้ำบ่ต้องใส่อิหยังเด้อพี่น้องมันสิใช้หลักการการแบบว่าระเหยกลายเป็นไอไฟต้องใช้ไฟแรงๆแรงๆแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ ตั้งลงไปเลย ปึ๊บ บ่ต้องย้านไหม้เด้อจ้ะนี่อุปกรณ์แล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งคือ กระซ้ำที่สำหรับใส่น้ำแล้วก็ปิดปากมันไว้ พี่น้องต้องหาอันที่มันแจบบ่มีรูถ้ามันบ่แจบพี่น้องก็เอาทิชชู่หรือสำลีหรือเอาผ้าอิหยังยัดไว้ก็ได้ เด้อจ้ะ ใส่น้ำประมาณนี้แล้วก็รอจนกว่ามันเป็นเม็ดเม็ดน้ำคือจั่งมันจะเดือดขึ้นมาจ้ะเห็นบ่เริ่มเป็นเม็ดน้อยๆแล้วแล้วทีนี้พอมันอันเนี้ยไอน้ำมันจะตกลงไปในหม้อเองมันก็สิเฮ็ดให้มันบ่ไหม้แล้วก็มีน้ำลงไปอบ ลักษณะเหมือน หม้อแรงดันนะคะ หม้อต้มแรงดันนะ เล่นไอ้ต่ำ
โบราณเพิ่นว่าฟ้าลายๆแบบนี้นี่
บ่แม่นอย่าเว้ามั่วนี่บ่แม่นฟ้าลายก่อนขี้เมฆมันสิฝนตัวนั้น <laughs> พอตัวยังก็เสือ
เอาติ เอาติ ใส่ตัวตำว่าคันฟ้า
คันฟ้าลายนี่มื้อนี้มันสิเป็นก้อนเมฆเป็นวงกลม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 ขาวๆอันนี้บ่แม่นฟ้าลาย น้ำมันเบนซิน 91
นี่แม่นเก้านึงเด้อพี่น้องนี่น้ำอัญชันครับ
อันชันกับใบเตยค่ะ
แก้วกันเด้อ
ผู้ใดตัวนี้ก่อน
เอามะนาวมากันนะลูก
สังเกตเบิ่งดีๆสังเกตดูดีๆบ่ต้องใส่แก้วกินข้าวขวดเลย
บอกอันนี้บ่
พี่น้องดูดีๆนะพี่น้อง
อ๋อมันเป็นหยังครับได้
มันละเปลี่ยนสีบ่ลูก คันเทน้ำมะนาว ซื้อหน่อยแท้
พอแล้ว
บ่ ซ้ำนี่น่ะ จางน้อยเดียว
โอ้โห
กิน
คือดีแต่ว่า <laughs> มาแซ่บๆเดี๋ยวแล้วพี่น้องบ้านนี้
อะโธ่
น้ำมัน
ขายเด้อต่อไปนี่ใส่ขายใส่บ่กินฟรีแล้ว
คนละ10
ขวดละ10ก็พอได้ค่าน้ำตา เป็นน้ำอัญชันผสมใบเตยค่ะ
แซ่บๆพี่น้องหอม หอมใบเตยถึงหอมมะนาว ฝีมือกฐินน้อยเพิ่นเอ็ดสู่กิน เปลี่ยนสีเสยบางหันเป็นเกานึงบัดนี้เป็น
แต่ว่า
<laughs> น้ำมันกัดสมัยตะเก่า
น้องเห็นบ่จ้ามันจะเป็นเม็ดพุดๆๆๆอยู่จังซี่ แปลว่าเริ่มจะเปลี่ยนน้ำได้แล้วเราจะเฮ็ดอยู่3เทื่อ พี่น้องอย่าปล่อยมันฟดลวงๆเด้อจ้ะ มันสิจับบ่ได้เด้อ เบิ่งในหม้อบัดนี้
อันนี้บ่แม่นน้ำเก่าเด้ครับนี่
เปลี่ยนน้ำใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเอาน้ำที่มันเย็นขึ้น
เอาน้ำแข็งมาใส่ได้บ่ครับ
ได้จ้ะบางคนตะกี้อั่นสายเห็นนั่นซุมหน้าซุมหยังเพิ่นเฮ็ดสมัยมีแรกๆเพิ่นเอาน้ำแข็งใส่ให้น้ำแข็งมันละลายแล้วก็เปลี่ยนสิแม่แต่อันนี้เราบ่ต้องไปใส่มันเปลือง
มีที่ซื้อมะม่วงกินยากได้นี่น้องมะม่วงหลาย
อันนี้แนวกินคุณมะลิจ้ะ ไข่เจียวเต้าหู้
เอากินให้เขากินไก่เขาเรากินไก่
แล้ว นี่เด้ถ้าพ่ออยากซิมบ่ขนมหางจิ้งจกแม่แม็ก
โอ้ขนมหางจะเกณฑ์พี่น้อง เอสเลย
เวลาผู้ไทยเอิ้นเราแบบ
โอ้
ตอนนี้แน่นั่นว่าน่ารักหางจิ้งจกนี่หางจะเกณฑ์
ก็ พ่อก็เคยห้องจะเกณฑ์เนาะ
อิหยังจากนั้น
อันนี้ป้าแม็กเอ็ดมาสู่กินครับพอมีท่านได้ลอง มาพี่น้องแซ่บๆเดี๋ยว
ชิมเบิ่ง
ใครมาตานบ่ลูก
พ่อคิดคือต่ำเลยครับ ตอนแรกแต่ว่าคิดว่าบักตาลครับไม่มีความหอมไหมครับ
กินมันคล้ายๆมาตาล
แม่น
มันมีความหอมมาจากหยังบุครับ
เออบ่เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแม็กที่เอ็ดขนมอันหางจะเกณฑ์มาสู่กิน
<laughs>
พี่น้องพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หอนวะไส้อุ๊ยหอมเดี๋ยวครับไส้ ว้าว ปาดหอมครับบักคักเลยครับ
มาเฮ็ดให้เบิ่งมันก็เขียวเลย นี่ก็เป็นตาไดดอกเนาะ
เอาค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราคนเบิ่งจักหน่อยก็ได้ ว่ามันเป็นจั่งใด ใครซื้อเลือดไก่มาใส่นำจ้ะ
หอมใจ
เอาค่ะบ่
แม่นหอมครับเลย
เออแต่ว่านี่เราต้องซีม อันนี้เด้อค่ะพี่น้องพริกไทยอ่อนค่ะ พริกลูกโดดใส่ลงไป กะเพราใส่โอ้ ใบมะกรูด อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจ้ะ
อันนี้น้ำที่3แล้วเด้ครับพี่น้องเอ้ย หอมหอมครับผม
อันมื้อนี้คาดการณ์ว่าฝนสิตกอยู่จ้าพี่น้องอันนั้นทางไปหน้าถ้ำเถาพอจ้ะ นี่ค่ะ ครึ้มละ เป็นเฮือนคุณจอมน้องจอมตอนนี้น้องจอมไปทำงานแล้วนะคะอยู่ที่กทม.กับพี่ชาย เริ่มเขาทำงานได้ มื้อนี้มื้อที่3ค่ะ เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว ฝากส่งกำลังใจให้น้องจอมเด้อจอมเบิ่งคลิปอยู่ขึ้นฮอดเด้อ
แม่ทรายเขาคือบ่รอให้มันแบบเดือดๆก่อนย้านไก่มันบ่สุกคักอะนะ
บ่เฮาอูต่อไปได้จ้าแต่ว่าตัวนี้ถ้ามันเดือดจั่งซี้จ้ำจับออกบ่ได้เดะแล้วก็ การที่มันแบบเป็นแรงดันข้างล่างมันจะบ่ได้แล้วเดะ มันก็จะเป็นจุดเดือดแล้ว
แม่นบ่ครับ
แม่น อาจารย์ลินดาบอก
โอ้ย
พอเอาช้อนมาซิมเบิ่ง
หอมครับ หอมคักหอมแน่หอมใบกะเพรา
รสชาติแซ่บ
หอมห่วยๆแม่ทราย
บ่ค่อยเห็นเนาะ
ส่วนบับเบิ่งกันนะครับเห็น ว่าน่ะ
ซิมแล้วมัน
ตีนไหลลีเนาะไก่ตัวนี้ครับ
พอได้อยู่บ่นี่
มันเลยมี
สมัคร
สมัครแล้วลูกมันเป็นเต็มซ้อน พอดูรสอยู่แล้ว
พ่อก็แตะใส่ลิ้นซื่อๆการชิม
จางหน่อยนึงอยู่เด้อ
น้ำปลามาเลยค่ะ
ใส่เกลือป่ะ
เอาอัน
หัวต่ออีกเจ้าน้อยบ่ครับทราย
โอ้พอหยอดเกลือต้องให้มันละลาย พี่น้องเอ้ย อยากจะบอก โทษทีพี่น้องเอ้ย แซ่บหอมแน่นอน นี่ล่ะจ้าพี่น้องเขาเอิ้นว่าไก่ไต่น้ำจะแซ่บบ่เปื่อยแน่นอนเบิ่งความรุดร่อน สุดเท่านั้นอยากจะบอก พวกกูก็สิเบิ่งอยู่
เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวได้โอ้โหฟงเสียแหนหน่อยนะ โอ้ หอมแต่ว่า มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อคนคักแต่
เป็นตาแซ่บบ่พอ
เป็นการรายการ ไก่ตัวเดียวคือจีนไหลด้วย
พี่น้องเคยเห็นไหมคะไก่หนึ่งตัวมี10ตีน
เดี๋ยวเอาครับผมมาเลยครับ
มาเด้อจ้าบาทนี้
บาทใดครับ
บาทนี
มาครับพี่น้อง้ กันไก่กับอัน แจ่วบองมานี่ เอาต
เอาตอนใดพอ
อนขามันนี่แหละลูก นี่
เบิ่งกันนะเปื่อยบ่
มองมัน ละแซ่บ
เนี่ยฝนก็สิตก
คือฮ้อนแท้ล่ะโป่งใหม่เนาะ
คักแท้ เปื่อยบ่พอ
พอดี
เนาะ
ได้การพี่น้องแซ่บมาเด้อทุกคน
เมนูขึดอยากเลยจ้ะ ต้องเอาน้ำมันมาหาดเขานี่กินกับข้าวเจ้า
ฝนตกแดดพี่น้อง
กินแล้วถึงจะแห้นตีน
แดดเต็มฟ้าแต่ว่าฝนตกเลย
เห็นบอยจำใช้บอกแล้วว่าเป็นฟ้าที่ฝนจะตก เอาว่าพอเขาจับ
เพราะเขาเหนียว
ที่สุด
ฝนตกลิ้นปล่อยๆครับผม
ลองเบิ่งกันนะพอตีนเปื่อยบ่ อู้แหนตีนไก่
มียาทางเปิดแล้วลูกขนาด
อือหือ
นี้พอดีอยู่ปะ
พอดีแต่ว่าบ่แม่นเปื่อยละลายในปากแต่ว่าเปื่อยพอดีแบบใส่หมักอะ
เนาะนุ่มในปะ ใส่ตะขาองค์มองแสบๆ
แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้อะดีค่ะ มันแซ่บมันหอมแล้วก็ มันเปื่อยไวบ่ต้องใช้เวลาโดนเนาะพ่อ บ่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ
เพราะมันเป็นโพกที่ไหน
มันอันนั้นพอมันร้อน <laughs> ไฟมันแรง
หอมดีเนาะพริกไทย ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับ มื้อนี้กันไก่ครับหรือว่าคุกคิกก็แม่นครับแซ่บขนาดครับมาเด้อแซ่บๆเดี๋ยวครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอคำเลิกครับคำนั้น